ในป่าลึกที่มนุษย์ไม่กล้าย่างกราย ยังคงมีเรื่องราวลี้ลับมากมายซ่อนอยู่ เรื่องนี้เล่าถึงหลวงตาอยู่พระธุดงค์กรรมฐาน ผู้เดินจาริกเพื่อฝึกจิต และแสวงหาทางพ้นทุกข์ด้วยความเพียรและศรัทธา หลวงตาได้เดินเข้าสู่ป่าลึกโดยไม่รู้ว่า ณที่แห่งนี้มีดวงจิตเร่ร่อนกำลังเฝ้ารอ ลองดีผู้แกร่งกล้าทางธรรม ยามฟ้าสางแสงทองแรกของวันเริ่มแตะขอบฟ้า หมอกบางบางลอยคลุ้งเหนือยอดไม้ ไก่ป่าร้องขันขานรับรุ่งอรุณ ขณะที่เงาเงียบแห่งป่าลึกยังคงสงบนิ่ง ราวกับเฝ้ารอผู้กล้าที่จะย่างกรายเข้าไป หลวงตาอยู่พระธุดงค์ชราวัยราวเจ็ดสิบปี ผิวคล้ำกร้านแดดรูปกายผอม แต่เปี่ยมด้วยอำนาจแห่งศีลและสมาธิ ท่านแบกกลดผ้าใบพับอย่างเรียบร้อยพาดไหล่ บาดเหล็กเก่าแต่สะอาดคล้องด้วยเชือก ห้อยแนบอกท่าทางมั่นคงในทุกย่างก้าว ชาวบ้านจำนวนหนึ่งมายืนส่งที่ปากทางดินแดง บางคนยกมือพนมไหว้ บ้างกระซิบกระซาบด้วยความห่วงใย หญิงชราคนหนึ่งร้องท้วงด้วยเสียงสั่นเครือ หลวงตาเจ้าค่ะ อย่าเข้าไปในดงมะค่าเลยนะเจ้าค่ะ เขาว่ากันว่าผีป่าแรง คนหลงเข้าไปไม่เคยกลับออกมาเลยสักคน ชายหนุ่มอีกคนเสริมขึ้น กลางคืนได้ยินเสียงร้องไห้ โหยหวนลั่นป่าทุกคืนเลยครับหลวงตา เขาว่ากันว่าเป็นผีสาวที่ตายทั้งกลม หลวงตาอยู่หยุดเดินหันหน้ามามองทุกคน ดวงตาของท่านสงบนิ่งดุจสนามยามไร้ลม อาตมาไม่ได้มองหาผี แต่แสวงหาธรรมหากมีผีจริง ก็ขอให้เขาได้รับส่วนกุศลจากเมตตาที่อาตมาถือไป ท่านยกมือพนมเหนือศีรษะ ปิดท้ายด้วยวาจาแฝงปัญญา ผู้ใดมีธรรมอยู่ในใจ แม้ในป่ามืดก็เป็นดังอยู่กลางแสงสว่าง ผู้ใดมีอกุศลอยู่ในใจ แม้ยืนกลางตลาดก็ราวอยู่ในแดนนรก แล้วท่านก็ย่ำเท้าอย่างมั่นคง เข้าสู่ความเงียบของดงลึก ทิ้งไว้เพียงสายตาห่วงใยของชาวบ้าน และเสียงสายลมพัดผ่านยอดไม้ คืนแรกใต้ต้นไม้ใหญ่ หลวงตากางกลดแล้วนั่งสมาธิท่ามกลางเสียงสัตว์ป่า ร้องวิวทว่าในยามเที่ยงคืน เสียงสตรีร่ำไห้ก็ดังขึ้นใกล้ๆกลด ช่วยด้วยช่วยฉันที แต่หลวงตานั่งสงบนิ่งไม่ขยับแม้แต่เปลือกตา เมื่อดวงอาทิตย์คล้อยลับหลังแนวไม้ใหญ่ ความมืดก็ปกคลุมผืนป่า ราวม่านดำบางที่ปิดกั้นโลกทั้งใบ สายลมเริ่มพัดแรงเสียงหวีดหวิวแทรกผ่านซอกกิ่งไม้ เงาต้นไม้ทอดยาวบิดเบี้ยวเหมือนแขนผี ที่พยายามเอื้อมคว้าอะไรบางอย่าง หลวงตาอยู่เลือกต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง ที่โคนรากโผล่พ้นดินพอเป็นที่ราบสำหรับปักกลด ท่านคลี่กลดออกช้าๆกลางอย่างเป็นระเบียบ แล้วนั่งลงอย่างสงบสายตากวาดมองรอบบริเวณ แววตาไม่ได้หวาดหวั่นแม้แต่น้อย เสียงจิ้งหรีดเรไรคลอเคล้ากับเสียงหาฝน จากยอดไม้กลายเป็นเสียงบรรเลงของค่ำคืน ในป่าดงดิบเสียงสัตว์ป่าหวีดร้องเป็นระยะ ดังเตือนว่า ท่านกำลังอยู่ในเขตแดนที่ไม่อาจครอบครองได้ด้วยอำนาจของมนุษย์ คืนแรกผ่านไปครึ่งค่อนโดยไม่มีสิ่งผิดปกติ กระทั่งเมื่อเข็มนาฬิกาแห่งธรรมชาติ ชี้สู่ยามเที่ยงคืน เสียงแปลกประหลาดก็ดังขึ้น เสียงหญิงสาวร่ำไห้ โหยหวนสะอึกสะอื้น ช่วยด้วย ใครก็ได้ ช่วยฉันที มันเจ็บ มันหนาว เสียงนั้นดังอยู่ไม่ไกลนัก เหมือนอยู่ข้างหลังกลดหลวงตาไม่หันกลับมามอง ไม่ขยับไม่แม้แต่ลืมตา เสียงนั้นคร่ำครวญมากขึ้น ท่าน ท่านเป็นพระท่านต้องช่วยคนทุกข์ไม่ใช่หรือ ท่านใจดำ อากาศเริ่มเย็นว่า วูบหนึ่งเหมือนเงาดำผ่านหน้าไป กลิ่นคาวเลือดเผามาแต่ไกล แต่หลวงตายังคงนั่งขัดสมาธิสงบในท่ามกลาง ความน่ากลัวดวงจิตของท่านผ่องใสอยู่ในบทบริกรรม พุทโธพุทโธ รอบกลดเหมือนมีเงาสีดำหมุนวน แต่เมื่อจิตท่านมั่นคงเป็นหนึ่งกับธรรม โลกทั้งผองรอบตัวก็ไร้ผล เสียงนั้นเงียบหายไป พร้อมสายลมแรกของยามตีหนึ่ง เสียงร่ำไห้แผ่วเบาค่อยๆจางหายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงความเงียบงันชวนอึดอัด ราวกับป่าทั้งผืนหยุดหายใจ แต่หลวงตาอยู่ยังคงนั่งสมาธิใต้กลด ดวงจิตไม่ไหวเอ็นแม้สักปลายเส้นขีด แต่แล้ว กลิ่นหอมประหลาดก็แทรกผ่านลมขึ้นมา กลิ่นหอมหวานปนกลิ่นกายรันจวน เหมือนมวลกลีบมะลิผสมกลิ่นน้ำอบของหญิงสาว ในระเทเบื้องหน้ากลด ปรากฏร่างหนึ่งอย่างไร้เสียง หญิงสาวผิวขาวซีด งามล้ำในแบบที่ยากจะบรรยายได้ ร่างเปลือยเปล่าเรืองรองอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ ผมยาวสยายดำสนิทถึงพื้น ดวงตาหวานปนเศร้า แต่แฝงความเร่าร้อนเย้าเยวเกินบรรยาย เธอนั่งลงเบื้องหน้าหลวงตาอย่างช้าๆ มือไล้ผมเบาๆแล้วแย้มยิ้ม ท่าน อยู่ตัวคนเดียวไม่เหงาหรือเจ้าค่ะ หนาวไหม ข้าอบอุ่นนักมานั่งใกล้ข้าสิ จะได้ไม่เปล่าเปลี่ยว เสียงนุ่มแฝงใส่มน เราพญานาคเกี้ยวสติให้ไหลหลง หญิงสาวค่อยๆขยับเข้าใกล้ ดวงตาจ้องลึกเข้าไปในจิตใจ แต่หลวงตายังหลับตา ท่ามกลางลมเย็นที่พลิกกระดาษใบไม้เป็นเกลียว หญิงสาวเริ่มขมวดคิ้วเมื่อไม่มีแม้การเหลือบตามอง ท่านไม่เห็นหรือว่าข้างามเพียงใด หรือท่านมิใช่ชาย แต่ยังคงความสงบเหมือนจิตท่านอยู่ห่างออกไป ไกลเกินโลก หญิงสาวสะบัดผมอย่างแรง เผยแววตาวาวด้วยโทสะเปล่งเสียงสั่นสะท้าน ทำไมไม่กลัวข้า ข้าสามารถทำให้ชายทุกคนหลงได้ แม้แต่พวกนักพรต ข้าก็เคยทำให้สึกมาแล้ว ครานั้นเองหลวงตาลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ ดวงตาเต็มด้วยเมตตาแต่มั่นคง ประหนึ่งแสงเทียนกลางพายุ ท่านกล่าวเบาๆแต่คำพูดหนักแน่นยิ่งนัก รูปรสกลิ่นเสียงมิอาจสั่นจิตผู้ฝึกมาดีแล้ว เจ้ามีเพียงเปลือกที่ยั่ว แต่ผู้เดินทางทำแลเห็นเพียงกระดูกซ่อนใต้เนื้อ หญิงสาวชะงักแววตากระพริบไหว เงาสีดำที่เคยคลุมร่างเริ่มเผยตัวตนที่แท้จริง ใบหน้างามกลายเป็นหน้าซีดเซียว ดวงตากลมโบสผิวเริ่มหลุดร่อนเป็นเศษเถ้า เสียงกรีดร้องก้องป่าราวสุนัขป่าระเบิดอารมณ์ ข้า ข้าเกลียดแสงธรรมของเจ้า แล้วร่างนั้นก็หายวับไปกับลมเย็นเฉียบ ราวกับละลายในสายลมโหนแห่งกรรม หลวงตากลับเข้าสู่สมาธิอีกครั้ง เงียบ และว่าง แสงทองแห่งรุ่งอรุณวันใหม่ ลอดผ่านช่องใบไม้เพียงริ้วบาง ส่องกระทบละอองหมอกที่ลอยละลิ้วเหนือพื้นป่า หลวงตาอยู่ออกจากที่พักใต้ต้นไม้ใหญ่ เดินลึกเข้าไปในป่าอีก ด้วยจิตแน่วแน่สืบแสวงหาสถานที่สงัดยิ่งขึ้น สำหรับเจริญภาวนา แต่ไม่นานนัก ท่านเริ่มรู้สึกบางอย่างผิดแผกไป เส้นทางที่ท่านเคยจาริกผ่านเมื่อวาน หายไปสิ้นเหลือเพียงพงหญ้าเถาวัลย์ และต้นไม้สูงตระหง่านแปลกตา บรรยากาศรอบกายไม่เหมือนเดิม อึดอัดหนักแน่น ราวกับผืนป่ากำลังหายใจเข้าหาท่านอย่างช้าๆเถาวัลย์ที่ไม่เคยมีปรากฏขึ้นเรียงราย รัดพันทางเดินทุกสาย ต้นไม้ใหญ่หลายต้นบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ เปลือกไม้ดำไม่คล้ายผ่านไฟนรก กลิ่นอับชื้นคลุ้งไปทั่ว จู่ๆก็มีเสียงแว่วมาเผาเบาแต่ชัดเจน ดังเสียงกระซิบจากใต้โลก หลงแล้วสิ เจ้าจะไม่มีวันออกไปจากที่นี่ได้ เสียงนั้นไม่ได้มาจากที่ใดที่หนึ่ง แต่ดังในใจ ดังในเงาดังจากเถาวัลย์ ดังจากกิ่งไม้มันไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นหลายเสียงซ้อนกัน ชายหญิงเด็กคนแก่ ทุกเสียงต่างหัวเราะเบาๆอย่างเย้ยหยัน หลวงตาหยุดก้าวยืนสงบนิ่งกลางป่าทึบเงียบงัน ท่านไม่ตื่นตระหนก ท่านไม่เงยหน้ามองหาที่มา ท่านไม่เร่งหาทางออก แต่ท่านนั่งลงทันทีตรงนั้น บนพื้นดินเปียกชื้น หลับตาตั้งจิตสงบ มือประนมที่อกพึมพำเบาด้วยเสียงมั่นคง อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา บทพระปริตเริ่มต้นคล้ายแสงแรก ของรุ่งสางฉายผ่านม่านหมอกแห่งอวิชชา แต่ละคำสวดเปล่งออกมาด้วยจิตเมตตา ไม่ใช่ด้วยความกลัว ทุกถ้อยแผ่คลื่นความสว่างดังเปลวเทียนกลางพายุ สัพเพสัตตาสสุขิตาโหนตุ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด เสียงกระซิบเริ่มสั่น บางเสียงเปลี่ยนเป็นเสียงขู่ บางเสียงร้องไห้บางเสียงกรีดร้อง แต่หลวงตายังคงภาวนาไม่ขาดสาย เมื่อบทสวดดำเนินไปเรื่อยๆ เถาวัลย์บางเส้นก็แห้งกรอบหักลงเสียงเบา เสียงหัวเราะเยาะเริ่มเลือน กลายเป็นเสียงเงียบ และความเงียบนั้น กลับน่ากลัวยิ่งกว่าคำขู่ใดๆ แต่หลวงตา นั่งนิ่งดุจภูผา พลังแห่งธรรมะเริ่มเปล่งออกจากจิตอันแน่วแน่ ของท่านและมายาป่าเอง ก็เริ่มสั่นคลอน วันต่อมาเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า เงามืดของราตรีก็เคลื่อนคลุมผืนป่าอีกครั้ง คราวนี้ความมืดกลับหนักแน่น และหนาวเย็นยิ่งกว่าเดิม หมอกหนาทึบพวยพุ่งพุ่งขึ้นจากพื้นดิน คล้ายมีเตาเผาใต้ผืนโลกกลิ่นเน่าเหม็นลอยคลุ้ง มาพร้อมเสียงกระซิบ เสียงสะอื้น เสียงโห่ราประหลาด เสียงกรีดร้องห่างๆ คล้ายความเจ็บปวดในมิติลึกล้ำ หลวงตาอยู่กลางกลดใต้ต้นไม้ต้นเดิม ท่านไม่แสดงอาการหวาดหวั่น ไม่แม้แต่เหลียวมองเงาแปลกที่ขยับผ่านหลังต้นไม้ ท่านนั่งลงขัดสมาธิหลับตาเข้าสมาธิด้วยจิตแน่วแน่ ยามเที่ยงคืนย่างกรายอีกครั้ง เหตุการณ์ก็เริ่มขึ้น เด็กชายหัวขาดปรากฏเบื้องหน้ากลด ร่างเล็กเปรอะเปื้อนโคลนหัวถือติดมือ ส่งเสียงร้องให้สะอึกสะอื้น หลวงตา ช่วยหนูด้วย หนูเจ็บ หนูอยากกลับบ้าน เสียงนั้นสะเทือนใจดวงตาที่ถืออยู่ในมือกระพริบ มองท่านอย่างอ้อนวอน แต่หลวงตายังไม่ไหวติ่ง ต่อมา ปรากฏหญิงสาวผิวซีด มีงูดำเลื้อยพันร่าง งูตัวนั้นแผ่พังพานออกจากอกเธอดวงตางูแดงฉาน ขู่ฟ่อใส่พระธุดงค์ หญิงสาวยิ้มเศร้าน้ำตาไหลชาชา ข้าถูกฆ่าตายเพราะความรัก ใครก็ไม่ต้องการข้า แล้วท่านล่ะ ท่านจะเมตตาข้าไหม แต่ท่านยังคงภาวนาในใจ เรากับไม่ได้ยินเสียงใดเลย ชายชราร่างเน่าเฟะ คลานเข้ามาด้วยมืออันเหี่ยวย่น เขาเงยหน้าขึ้นเผยใบหน้าครึ่งหลุดครึ่งไม่ ข้าหิวเลือด เจ้าเป็นมนุษย์ ให้ข้าสักหยดข้าไม่ได้กินมานาน สามร่างผีต่างรุมวนรอบกลดบางครั้งเดินซ้อนทับกัน บางครั้งแปรเปลี่ยนร่างกระทันหัน เหมือนการเล่นมายาในนรก แต่ขณะที่พวกมันแผ่พลังหลอกหลอนออกมา หลวงตาก็เปล่งเสียงขึ้น เสียงสงบมั่นคง สว่างไสว อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ บทสวดพระพุทธคุณ แผ่ก้องออกจากปากของท่าน แม้เบา แต่มั่นแม้ช้า แต่มีกำลัง และในขณะนั้นเอง แสงสว่างบางอย่างเริ่มแผ่ออกจากร่างหลวงตา แสงอ่อนละมุนตอนแรก ก่อนค่อยๆขยายกลายเป็นออร่าสีทองนวล แสงนั้นเหมือนไม่ได้มาจากภายนอก แต่เป็นพลังภายในจิตอันบริสุทธิ์ พอแสงนั้นกระทบร่างผี เด็กชายหัวขาดร่างค่อยๆ ละลาย กลายเป็นกลุ่มควัน หญิงสาวกับงูกลายเป็นดอกไม้เหี่ยวเฉา ที่ปลิวหายไปในอากาศ ชายชรากรีดร้องเสียงหลงก่อนร่างจะแตกเป็นเถ้า ทุกสรรพสิ่งหลอนนั้นหายไปสิ้น เหลือเพียงเงาเงียบกับเสียงสวดที่ยังดำเนินต่อไป หลวงตายังนั่งนิ่ง เหงื่อไหลจากขมับ แต่สายตาไม่สะท้อนแม้เศษเสี้ยวของความกลัว เสียงสวดของท่าน ยังคงอิติปิโส อิติปิโส ดังก้อง เหมือนสายน้ำที่ชะล้างโลก ยามดึกคืนที่สามในป่าเห็นความมืดยิ่งคน เสียงสัตว์ป่าราวกับเงียบงันอย่างไม่ธรรมชาติ เหมือนป่าทั้งผืนเฝ้าดูสิ่งที่กำลังจะเกิด หลวงตาอยู่นั่งภาวนาใต้กลด แสงจันทร์สาดส่องผ่านช่องไม้ ละอองหมอกบางลอยระริกเหนือพื้นดิน ทันใดนั้น กลางม่านหมอก ร่างของหญิงสาวงามยั่วเย้าเมื่อคืนแรก ก็ปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอไม่มายั่ว ไม่ยิ้มไม่แตะต้อง เธอยืนนิ่งดวงตาจ้องท่านแน่วนิ่ง ก่อนค่อยๆเปลี่ยนแปลงร่าง ผิวพรรณขาวผ่องเริ่มกลายเป็นซีดเสียว ริมฝีปากแดงสดซีดจางเป็นเลือดคล้ำ เรือนผมสลวย กลายเป็นพันธวันดำพันร่าง และในที่สุด ใบหน้าแสนงามนั้นแปรเปลี่ยนเป็นหน้าหญิงสาว อาภัพเต็มไปด้วยความทุกข์ขม เธอพูดเสียงสั่นสะท้าน ด้วยความเครียดแค้นและปวดร้าว ข้าคือหญิงที่ถูกฆ่าตายใต้ต้นไม้ในป่านี้ ชายที่ข้ารักหลอกให้มาแล้วแทงข้าทิ้งไว้ ด้วยคำลวงด้วยกิเลสด้วยกาม ข้ากลายเป็นผี เต็มไปด้วยความแค้น ยั่วหลอกผู้ชายทุกคนให้กลัวให้หลงให้สติแตก ข้าลองดี เพื่อให้เขากลัว แล้วท่านล่ะ เจ้าไม่กลัวข้าหรือ เธอตะคอกถามน้ำตาไหลพราก เสียงเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งแฝงความเศร้า ดวงตาแดงฉาน มองหลวงตาด้วยความสับสนในสิ่งที่เธอไม่เข้าใจ หลวงตาอยู่ค่อยๆลืมตา ดวงตาเต็มด้วยแววเมตตา ไม่มีแม้เศษเสี้ยวของการรังเกียจหรือหวาดกลัว ท่านกล่าวเบาๆ แต่น้ำเสียงแน่นและสะเทือนใจยิ่งนัก เจ้าไม่ใช่น่ากลัวเลย เจ้าควรน่าเวทนาเสียมากกว่า จิตของเจ้าหลงผิดเพราะถูกความเจ็บปวดกัดกิน เจ้าไม่ได้ต้องการเลือดไม่ได้ต้องการกายชาย แต่ต้องการความรักความเมตตา ที่ไม่เคยได้จากใคร ผีสาวนิ่งเงียบน้ำตาหยดหนึ่งไหลลงสู่พื้นดิน ร่างเธอสั่นสะท้านเหมือนภูเขาน้ำแข็งที่เริ่มละลาย เจ้าคือผู้หญิงที่น่าเศร้าที่สุดเท่าที่ข้าเคยพบ แต่เจ้าก็ยังเป็นสัตว์ผู้มีจิต ย่อมไม่ไร้หนทางกลับสู่ธรรม หลวงตาค่อยๆประนมมือ แล้วแผ่เมตตาด้วยจิตมั่นคง สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ ขอให้เธอ พ้นจากทุกนี้เถิด ทันใดนั้น ร่างของหญิงสาวเริ่มโปร่งแสง ดวงตาเธอเบิกโพลง เมื่อจิตได้สัมผัสสิ่งที่ไม่เคยได้รับมานาน แสนนานการให้อภัย เสียงสะอื้นสุดท้ายดังขึ้น ก่อนร่างนั้นจะค่อยๆละลายเป็นแสงจางๆ ลอยหายขึ้นสู่ฟ้า ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงบในป่าราตรี และเสียงลมที่พัดเบา เหมือนเสียงขอบคุณจากที่ไกลเกินรูปเสียง เมื่อสรรพเสียงแห่งความกลัวค่อยๆ จางหาย เหลือเพียงเสียงสายลมแผ่วพัดไปตามยอดไม้ หลวงตาอยู่จุดเทียนเล่มเล็ก ปักลงบนพื้นดินหน้าองค์ท่าน เปลวไฟน้อยๆไหวเบาในอากาศหนาว แสงส้มสลัวทอแสงออกไปรอบๆกลด ราวกับใจกลางของจักรวาล หลวงตาหลับตานั่งสมาธิในอิริยาบถสงบเย็น มือท่านประนมแนบอก เสียงของท่านเบาแต่มั่นคง เป็นเสียงที่ออกจากใจไม่ใช่เพียงจากลำคอ ขอให้ดวงจิตทั้งปวง ไม่ว่าจะอยู่ภพภูมิใด ได้พบทางแห่งธรรม พ้นจากความหลง ความแค้น ความกลัว ขอให้ได้พบแสงสว่างภายในใจตนเอง แสงจากเทียนเล็กๆสะท้อนใบหน้าหลวงตา แววตาท่านอ่อนโยนอย่างที่สุด ในบรรยากาศที่เคยเย็นยะเยือกอย่างไร้ชีวิต กลับเริ่มอบอุ่นขึ้นเล็กน้อย เหมือนแสงตะวันลูบไล้ขอบฟ้าก่อนรุ่งอรุณ ทันใดนั้น เสียงโหยหวนที่เคยก้องกังวานทั่วป่า เริ่มเงียบลงจากเสียงร้องกลายเป็นเสียงสะอื้น จากสะอื้นกลายเป็นเสียงลมหายใจ จากลมหายใจ กลายเป็นความเงียบสงบ เงาวิญญาณที่เคยเร่ร่อนท่ามกลางป่า ที่เคยหลอกหลอนขู่เข็น ร้องเรียก เริ่มทยอยปรากฏรอบหลวงตา บ้างอยู่ไกลในเงาไม้บ้างลอยผ่านเบาๆ เหนือพื้นดิน แต่ในขณะนี้ไม่มีใครแสดงความเกลียด ไม่มีใครแสดงความกลัว มีเพียงดวงตานับไม่ถ้วนที่มองหลวงตา ด้วยความสงบอย่างแปลกประหลาด วิญญาณเหล่านั้นไม่พูดอะไร ไม่มีเสียงคำรามหรือร้องไห้อีก มีเพียง รอยยิ้ม เศร้าแต่สงบ เหมือนผู้ที่ได้ยินคำปลอบโยนที่รอคอย มานานแสนนาน บางดวงค่อยๆเลือนจางเหมือนหมอกยามเช้า บางดวงกลายเป็นแสงเล็กๆลอยขึ้นสู่ฟากฟ้า เหมือนดาวตกในคืนมืดแต่ละดวงดับลงอย่างเงียบงาม บรรยากาศในป่าที่เคยหนักอึ้ง กลับเบาขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ต้นไม้ที่เคยเงียบงัน สั่นไหวแผ่วเบาเหมือนถอนหายใจ เมื่อบทแผ่เมตตาจบลง แสงจากเทียนเล่มเล็กนั้น ยังไม่ดับ กลับวริระริกอยู่กลางกลด เหมือนใจที่ยังไม่ท้อถอยในความมืดแห่งโลก หลวงตาลืมตาขึ้นอีกครั้ง มองไปรอบกายไม่มีสิ่งใดเปลี่ยน แต่ทุกอย่าง ก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป รุ่งเช้า แสงอรุณสาดส่องผ่านยอดไม้ หมอกขาวที่เคยหนาทึบกลับบางเบาราวปุยนุ่น เสียงนกป่าขับขาน เสียงแรกที่ดังขึ้นในรอบหลายวัน เหมือนสัญญาณว่าป่าเฮนได้เปลี่ยนไปแล้ว หลวงตาอยู่ค่อยๆลืมตาจากสมาธิ ท่านมองไปรอบกายต้นไม้ที่เคยบิดเบี้ยว เหี่ยวเฉา กลับดูเขียวสดไม่ใช่เพราะป่าเปลี่ยน แต่เพราะใจที่เปลี่ยนจึงเห็นโลกเปลี่ยน ท่านเก็บกลดเก็บบาตรขึ้นพาดบ่า ก้าวเดินอย่างสงบไปตามทางเดิม ทว่าทางที่เคยหายไปนั้น กลับเปิดออก ดังว่าธรรมะที่แผ่ออกมาเมื่อคืน ได้ปลดพันธนาการของภูตผีและตนเอง ชาวบ้านที่เคยเตือน ที่เคยกลัว ที่เคยไม่กล้าเข้าใกล้เขตป่า เห็นหลวงตาเดินออกมาจากป่าอย่างสงบ สายตาท่านเต็มไปด้วยแสงแห่งเมตตา เย็นและมั่นคง เด็กคนหนึ่งถามเบาๆ หลวงตา ผีไม่มีแล้วหรือขอรับ หลวงตาหยุดยืนหันมา ยิ้มอย่างอ่อนโยนดวงตาท่านสะท้อนภาพป่า ที่สงบอยู่เบื้องหลัง ผียังมี แต่เมื่อจิตมีเมตตามีสติ ผีย่อมกลายเป็นเพียงผู้หลงทาง ธรรมย่อมชนะอธรรม แม้ที่เงียบงันที่สุด แม้ที่มืดมิดที่สุด ก็มีธรรมะอยู่เสมอหากใจเรายังไม่ดับแสง ชาวบ้านพนมมือก้มกราบเงียบๆ บางคนหลั่งน้ำตาโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะใจได้พบ ความหวังว่ามนุษย์ไม่ต้องหนีความกลัว แต่สามารถอยู่เหนือมันด้วยธรรม ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ธัมโมเวรคติธรรมจาริง เมตตาเป็นเครื่องปลดปล่อยความเครียดแค้น เมื่อจิตเปลี่ยนโลกก็เปลี่ยน เรื่องเล่าจบลงแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ เอวังด้วยประการฉะนี้